Roblox นี่เอง วันนี้เรามาอยู่ใน map นี้กัน map Five Nights at Freddy's Security Breach คือเราอัดไว้แล้วนะ แต่มันกลับแบบหายไปเลยอ่ะ ทุกคนถ้าทุกคนอยากรู้แบบเต็มๆนะ ทุกคนก็ไปดูช่องอื่นได้เลย ช่องที่เป็นเกมจริงอ่ะ เมื่อช่องที่เป็น Roblox แบบนี้ก็ได้นี่ ตอนนี้เรามีเพื่อนเราทน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันสารากีตาวาคินค่ะ
คือตอนแรกคือเราแบบต้องลุยกับ
ดิฉันไทยเสกสรรนะคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ตัวเอง ตอนที่หนึ่งนะ ตอนนี้เรามีเพื่อนละ เราอาจจะไม่มีครั้งที่อะไรพวกนี้ละ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ
ตอนนี้เรามีเพื่อนละเอ้ยนั่นไงสไลเดอร์ เข้าไปกันสไลเดอร์
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
แต่ทำไมพื้นที่มันกว้างเลยเพื่อน
8 กรกฎาคม
มาเข้าไป
2566 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ปึ๊บ เฮ้ย นี่มันสันนี่นะ ย่าฮ่า
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
ทำไมมันยังเป็นกล้องแบบนี้อยู่เนี่ย
เสด็จพระราชดำเนินถึงทำเนียบรัฐบาลค่ะ
มันต้องไปหรือมั้ง โอ้โห นี่เป็นที่ที่เราเกลียดมากที่สุดละ คือแบบเราเกลียดตรงไหนเหรอ เกลียดตรงที่มันปิดไฟอ่ะ ทำความวุ่นวายเลย บาย บาย เดี๋ยวเราต้องดูแผนที่ไว้ว่ามันต้องทำตรงไหนบ้าง คือเราสามารถโกงได้ด้วยนะทุกคน แต่เราไม่โกงดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราโกงนะมันจะ
ลำดับนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อน save ก่อนเร็วเดี๋ยว
ประทับพระราชอาสน์ณแท่นที่ประทับค่ะ
ถ้า เราไม่ save นะ เราต้องแบบเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นตรงนั้นเลยนะ เพราะว่าตอน
รัฐมนตรีจะได้กราบบังคมถวายพระพรชัยมงคลค่ะ
ไฟดับอ่ะ คือมันไม่สามารถ save ได้ บอกตามตรงว่าตอนไฟดับมันไม่สามารถ save ได้
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท
เฮ้ย นั่น
เนื่องในศุภมงคล
กดเร็ว กดเลยนะ
พระชนมพรรษา
กดเลยนะ
ของพระบาท
เฮ้ย ไม่
วาระหนึ่ง
ทำอะไรลง
ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
คุยคุณ แบบนี้นั้น เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟเด้อเปิดไฟ
นายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรี และทูตานุทูตข้าราชการและพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ดูเสียงมัน ดวงจันทร์ เด็กซน
มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น
เด็กซน
ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท
เด็กซน
ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนิน
เด็กดื้อ
มาในงานสโมสรสันนิบาต
ผ่านเวลานอนแล้วคุณต้องนอน
ที่รัฐบาลได้จัดขึ้น เพื่อร่วมกัน
กลางคืน
แสดงความจงรักภักดีและสำนึก
ในนี่นาย
ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
คือมันแปลกนิดนึงทุกคน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ปวงข้า
นี่ save แล้ว ตอนนั้นมันไม่ save ให้อ่ะ เราต้องหาเราต้องเปิดเครื่อง 7 5อัน อ่ะแล้วก็เข้าสไลเดอร์นี้กันไหม ตรงนี้กัน นี่ตรงนี้มี1เปิด มันสามารถโกงได้นะแต่เราไม่โกง นี่ น่ากลัว น่ากลัว คือเมื่อกี้มัน jump scare เราอะเฮ้ยมันมาเพื่อนมันมาอย่าอย่า เฮ้ยน่ากลัว น่ากลัวมาก
ชาวไทยทุกหมู่เหล่า ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้
แต่ฟอกกี้แล้วก็บอกว่าน่ากลัวเยอะเลยนะ
ขอพระราชทาน
แต่นี่น่ากลัวจริงๆอ่ะ
ขอตั้งจิตอธิษฐานร่วมกัน
ขึ้นไปดีกว่าขึ้นไป
ขออาราธนา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
รัตนตรัย
เพื่อนเปิดอีกหนึ่ง อันแล้วนะ
อีกทั้งพระบรมเดช
สรุปว่าเพื่อนเราจะเป็นพระเอกทุก ครั้งเลยเหรอเนี่ย
ธิราชเจ้าทุกพระองค์
รีบไปทางนั้นดีกว่า
ประทานพร
ฮึบ
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
งงจริงๆอ่ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ทุกพระองค์ ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
จริงๆมันสามารถโกงได้คือแบบกดรัวๆแล้วก็จะได้เยอะไปเลยอ่ะบางทีคนก็แบบ ตอนนั้นนะคือเราอ่ะรู้ ว่ามันสามารถโกงได้แล้วก็เลยแบบกดไป7อันก่อนอ่ะ เพื่อเราเจออีกอันแล้วอ่ะ
ตราบจีรักทิติการ
เอาตายเสย เปิดไฟก่อนอุ้ยมืดมาก เพื่อนล่อมันมาเหรอนะ ทำไมอยู่ดีๆเราก็ตาย นี่ เครื่องหนึ่งมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะ จริงมันอยู่ข้างล่างแล้ว น่ากลัว น่ากลัวมาก น่ากลัว มหาศาลน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย มันมา มันมา ตายไปหลายรอบแล้วเนี่ย สวัสดีทุกคน ตอนนี้ เฮ้ย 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 มันขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงอะ ขึ้นมาได้ยังไง เพ่นแล้วเพ่น น่ากลัวมากมูนอะ เมื่อไหร่เราจะได้เจอเครื่อง5อันหรือยังเนี่ย เมื่อไหร่เราจะเจอเนี่ยสุดอ้า น่ากลัว บอกเลยว่าน่ากลัวมากสถานที่แห่งเพื่อนเราตายไปแล้วนะ สิด้วย ด้วย มาอยู่ตรงนี้ ตายอีกแล้ว น่ากลัวเลยน่ากลัวเปล่า น่ากลัวเกินอ่ะ กล้อง ก็ไม่มีอีก เมื่อไหร่เราจะหาเจอนะ นั่นไงมันมาแล้ว ช่วยด้วย มันมาแล้ว วิ่งเร็วเพน ไม่รู้ว่ามันเข้ามาในนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยสวัสดีเพื่อน น่ากลัว มันเข้ามาในนี้ได้หรือเปล่านะ เฮ้ย ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย คือมันต้องการข้างล่างหรือเปล่านะ ว่าข้างบนตรงนี้ แต่เราก็เก็บแล้วนะ มาเร็วเพื่อน นี่เราจะพาเพื่อนไปตายหรือเปล่านะ มาแล้ว มาแล้ว ตายอีกแล้ว ที่เราจะเปิดแบบนี้ โลโก้บอกนะเพราะว่าเราจะดูว่าเพื่อนเราออกไปหรือยังเพราะว่ามันยัง หายังไม่เจอเลยนะเฮ้ยเจอเฮ้ยเพื่อนเราเจอแล้วเฮ้ย ดีมาก แม่กดเลยไหม กด เฮ้ย ออกไปจากที่นี่ซะ ออกไปซะที่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าไปก่อนบาย โอ้ โยไม่ ชิก้า เรารอดแล้วโห สองตัวนี้ เฮ้ยแล้วล็อกซี่อยู่ไหนเนี่ย ไปเพื่อน แฝดเฟดดี้ซัดๆเลยมีเฟดดี้สองตัว ดู เนี่ยตรงนี้แหลกพอสมควร เนี่ยแหลกบอกเลยว่าแหลกโคตรแบบแหลกแบบ ไม่หายเลยอะดูก่อนดู แหลกมากแหลกดูนี่ดูแล้วดู เฮ้ยมูน โอ้โห ดูก่อนสิทุกคน น่ากลัวก็น่ากลัว ไปดีกว่าไหม เราอยากไปแล้วเราเดินไม่ได้ เราติด มูล คุด แหลก โอเค มาได้ละ ออกมาได้ละ เฮ้ย เพื่อนเราก็ติดมูลเหมือนกัน มูลสิ โอ้โห มาอีกแล้ว มาอยู่ใกล้เราซะด้วย เฮ้ย เฮ้ย มูลมาอีกแล้วว่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อน มันมาอีกแล้ว อย่าไป เราบอกแล้วว่าอย่าไปใกล้ คิดไป นะ เห็นไหมนะ เพื่อนจะไปใกล้เพื่ออะไรนะ เมื่อไหร่เราจะได้ เราเป็นเฟรดดี้ย่างสองตัวเลยนะ เอาแล้วเราหลงทาง สวยแล้ว สวยแล้วเพื่อน เห็นไหมเพื่อนเราบอกแล้วว่าอย่าไปใกล้ สวยแล้ว เราออกไปไม่ได้แล้ว เฮ้ย นี่ไง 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 ตรงนี้ ตรงนี้ อย่าบอกนะว่าเราต้องอยู่ใน daycare เท่านั้นอะ คือเราออกไปไหนไม่ได้ เราอย่าบอกนะว่าเราต้องอยู่ใน daycare ไป อย่าไปใกล้เจ้ามูลนะเพื่อน เดี๋ยวเราตายก่อนนะ อย่าไปใกล้เจ้ามูล เดี๋ยวไปใกล้นะเจ้ามูลมันอยู่นั้นน่ะ ก็บอกแล้วว่าอย่าไปใกล้ เจ้ามูลมันจะฆ่าเรา อย่าไปใกล้เด้อ อย่าไปใกล้เพื่อน เอาเพื่อนอยู่ไหนอะ เอาเพื่อนอยู่ไหนอะ เอา ฮัลโหลเพื่อน อยู่ไหม ยังไงเพื่อน ชื่อเพื่อนเรา มานี่ มานี่มา ก็บอกอยู่ว่าอย่าไปใกล้ มันจะทนไม่ไหวแล้วนะคุณ อย่า เจ้ามูล อย่าทำเราเถอะ อย่านะ เพื่อนมาเร็ว มาเร็ว เออ บอกแล้วว่าอย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ ยังไปใกล้อีก นี่ ออกมาได้แล้ว เย้ และเราไม่มีเฟรดดี้ แล้วเราจะไปไหนได้นะ เออ แล้ว โอเค โอเค รอดละทุกคน เราคิดว่าจะไม่รอด มาเจอกันในตอนต่อไป เดี๋ยวต้องมีกระต่ายนี่ไงกระต่าย อีบ้าปล่อยแล้วเถอะ ดูสิมันยังมาเดินผ่าน มันจะเข้าไปหา มันจะเข้าไปดูมูนกับซันนะอะไปต่อกันตอนต่อไป บาย